เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรอะ เฮ้ย What ผลไฟผสมฟินิกซ์เหรอ พลังเอสกับมาโก้เหรอ What the fuck อยากได้ที่หาผลปีศาจว่ะ เอ้า Robux พอแล้ว โอ้โหในที่สุดไม่ก็พอ ผมขอแนะนำ FDC Shop บริการเติม Robux ระบบ ID Pass อีกทั้งยังมีเกมต่างๆให้คุณจะซื้ออีกมากมาย All Star King Legacy กด Game Pass กดผลแบบ Blox Fruits แบบต่างๆอีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับพอดีว่าผมไปเจอคลิปคลิปหนึ่งมานะครับเขาจะทำสอนเราทำเป็นBlue Flame นะครับก็คือพลังไฟสีฟ้านะครับย้ำนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะหมายถึงว่าคลิปของผมนะไม่ใช่คลิปอยู่ในวิดีโอนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเขาทำยังไงนะสำหรับพลังไฟสีฟ้านะครับเดี๋ยวผมขอข้ามไปตอนที่นี่เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องเอาเวกผลให้เป็น5/5ก่อน 5/5แล้วก็ อะไรอะ แล้วก็ให้ฆ่านะครับพลเรือเอกทั้งหมด ด้วย ไฟอย่างเดียวนะก็คือใช้ผลไฟอย่างเดียวในการฆ่าพลเรือเอกทั้งหมดในเกมนะครับ แล้วก็เราใช้ฮาคิเกาะไม่ได้นะครับห้ามใช้อะไรเลยนะครับ ปืนดาบอะไรก็ไม่ใช้นะครับ แล้วก็เครื่องแต่งกายก็ห้ามใส่เนาะโอเคเราก็ต้องฆ่าพลเรือเอกให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอ ลองไล่ดูซิว่ามีอะไรอีกไหมอันนี้คือ ต้องไปตีอาคาอินุด้วยเนี่ย <laughs> ต้องไปตีอาคาอินุด้วย มาตีเจ้าบอสน้ำแข็งคูซัน ตีตัวนี้ด้วยนะครับ ก็น่าจะต้องตีทุกตัวนะครับ ฟูจิโทระ ก็จะเป็นสโมเกอร์แล้วก็ฟูจิโทระนะครับ แล้วก็เป็น คูซัน แล้วก็ เจ้า ทหารเรือไวส์ ที่โลกแรกนะครับ แล้วก็อาคาอินุที่โลกแรก แล้วก็ให้ตีตัวนี้ด้วยตัวนี้ผมตีไปแล้วนะครับ ตัวนี้ผมตีไปแล้ว ผมจะขอข้ามตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็ต้องตีกิโลนะครับ ก็คือ The Last Pirate ไม่ใช่พลเรือคนสุดท้ายนะ ก็คือกิโลAdmiral นะครับ ก็น่าจะได้เลยหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวผมลองทำตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูคลิปอีกรอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะครับ โอเคผมสำหรับภารกิจแรกของผมนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็คือการEVO นะครับ Awaken นะครับ skill ผลไฟทั้งหมดนะครับให้เป็น 5/5 นะครับก่อนที่เราจะไปทำBlue Flame นะครับ ตอนนี้เราได้ skill ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปกันเลยครับโอเคผมก็พลเรือเอกตัวแรกนะครับ ที่เราจะไปตีกันในคลิปนี้ เนี่ยก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของพลังไฟสีฟ้านะผมขอ ตีเจ้าพลเรือเอกข้างบนก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากเจ้าฟูจิโทระนะครับ ก็วิธีการตีนะก็คือเราต้องใช้เฉพาะ พลัง ผลปีศาจอย่างเดียวนะครับห้ามใช้อย่างอื่นเข้ามาช่วยเลยนะครับโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอเปลี่ยน stat ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ re stat โอเคผม re stat แล้วนะครับ ตอนนี้มันตามอยู่ที่ 2,100 นะครับผมโอเคตอนนี้ผมมาถึงที่ฟูจิโทระแล้วนะครับ ห้ามเปิดฮาคิอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ให้แบบว่าตีเพียวๆนะครับ โอเคเดี๋ยวผม เสกบอสมาก่อน โอเคตอนนี้ฟูจิโทระตายแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปตีสโมเกอร์กัน โอเคครับมาต่อที่สโมเกอร์นะครับ โอเคครับเจ้าสโมเกอร์ก็ได้ตายไปแล้วนะต่อไปเดี๋ยวเราไปตีคูซันที่เกาะน้ำแข็งนะครับ เราเอาไฟไปตีน้ำแข็งได้อยู่ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่น โอเคครับตอนนี้เรามาถึงที่คูซันแล้วนะครับเดี๋ยวเราตีคูซันเลย เอาไฟมาตีน้ำแข็ง โคตรดี ที่ไหนเอ่ย นี่แหละ ลำแสง เปี้ยงเขาให้ Flame Destroyer เปี้ยงเขาให้ โอ้ย ตาย โอ้ไม่ตายนึกว่าจะติดไฟตาย ตายแล้วนะครับสำหรับเจ้าคูซัน นะครับโอเคครับก็ตามคลิปเนาะเราต้องกลับไปโลกแรกนะครับไปตี อีก2ตัวนะครับไปโลกแรกกันเลย มาเรามาที่ตัวแรกนะครับเจ้าไวส์ พลเรือเอก นะครับเดี๋ยวผมต้องเสกบอสอีกแล้ว โอเคครับมาแล้วครับ Vice Admiral นะครับโอเคเดี๋ยวผมฆ่าเลยนะครับไม่ตึงเท่าไหร่ครับตรงนี้สบายๆนะครับ2 skill ก็ตายแล้ว เรียบร้อยนะครับปะจะไปเดี๋ยวเป็น อาคาอินุนะครับแล้วก็ คือจริงๆแล้วมันต้องตีตัวหนึ่งนะเป็นพลเรือเอกที่อยู่ในเกาะหิมะนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ไปโลก2ก็ไปทำได้นะครับแต่ว่าผมตีไปแล้วนะครับนะลืมไปตีกันล่ะ มาถึงแล้วนะครับสำหรับอาคาอินุเดี๋ยวผมฆ่าเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะครับ3 skill น่าจะตาย ตายปะเอาไปไหนแล้วเอาไปไหนแล้วเอาไม่ตาย โอเคตายแล้วนะสำหรับอาคาอินุนะครับต่อไปตัวสุดท้ายนะจะเป็นกิโลแอดมิรัลนะครับจะเป็นพลเรือเอกที่ใช้กิโลนะครับเดี๋ยวเราตัดไปโลก3กันเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ตายแล้วนะครับ ได้อะไรมาเนี่ย ได้ที่ห้อยได้สร้อยคอมาด้วยนะครับครับเดี๋ยวเราไปดู วิธีต่อไปกันดีกว่าครับเดี๋ยวตัดไปใน YouTube กันโอเคครับนี่นะครับผม เขาบอกว่า ไหนเอ่ย หลังจากที่ทำทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับให้เรา restart เกมนะครับแล้วเราก็จะได้ Blue Flame มานะครับ เชด Blue Flame ว่าอย่างเท่ ดูพลังไฟสีฟ้าอย่างกับดาบิ เชดเท่จริงอันนี้เท่จริง ก็ยังมีคลิปต่ออีก นะครับดูพลังกัน โอ้โหเหมือนพลังฟินิกซ์ผสมไฟอ่ะโคตรเท่อ่ะ Thanks for watching ก่อนทำเดี๋ยวผมขออ่านเม้นต์หน่อยดีกว่า อะไรเนี่ย The intention is not to make someone believe ไม่ได้ทำเพื่อให้ใครเชื่อ มันก็แค่เป็น ถ้าเกิดมีพลังไฟสีฟ้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงอ้าว ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็กดไลค์ฮะอันนี้คือเขาก็ทำบอกเฉยๆว่าถ้าเกิดว่ามี Blue Flame เนี่ยอาจจะเป็นประมาณนี้แต่จริงแล้วมันไม่มีในเกมนี้เอา what the fuck Great video ลองคิดภาพตามดูถ้าเกิดดอกเดี๋ยวถ้าเด็ก6 ขวบคิดว่าไอ้นี่เป็นเรื่องจริงเรียบร้อย ผมโดนหลอก โอเคครับก็มันไม่มีจริงนะครับไอ้พลังไฟสีฟ้าอะไรนั่นนะ ก็ดูกัน เพื่อความแบบว่าความสนุกก็พอนะครับ นะโอเคก็สรุปแล้วนะครับก็คือมันไม่มีจริงนะครับเขาแค่แต่งขึ้นมาเฉยๆนะครับ ดีได้อ่านเม้นต์ก่อนไม่ออกเกมไปมีเสียเวลาแย่เลยนะครับ โอเคผมก็ถ้าเกิดว่าจะกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยละกันนะครับ ดีนะอ่านเม้นต์ก่อนไม่งั้นยาวนะก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมเย่ มีคนเชื่อนะเว้ยแบบคนกด dislike นี่คือคนที่เชื่อใช่ไหม เดี๋ยวผมกดไลค์ไปแล้วอ่ะ